ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคลนครับมื้อนี้เป็น บุญหลายครับพี่น้องครูบาอาจารย์หมอลำปรมาจารย์ หรือว่าหมอลำ ยุคตำนานเลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง ซึ่ง บุคคลผู้นี้นี่หรือว่าครูบาอาจารย์ผู้นี้นี่ ผมได้ เอ่ยได้เลยครับว่าผมจบปริญญาตรีได้มีเงินส่งเรียนไปลำน้ำตลอดก็คือ คุณแม่แจ่มนภาเพชรพลาญชัยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับมื้อนี้ดีหลายครับเพิ่นมาเยี่ยมยามฮอดบ้านฮอดซองครับพี่น้อง คันผู้ใดบางคนก็สิว่าบ่รู้จักนะครับคันอยากรู้ พิมพ์เข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับ ช่องเพิ่นก็มีช่อง YouTube เพื่อนครับพี่น้องแจ่มนภาหมอลำแจ่มนภาเพชรพลาญชัยซึ่ง คุณแม่เป็นน้องสาวแท้ๆ
ของเอื้อยพิมพ์ใจเพชรพลาญชัย
ของ คุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยหมอลำเพิ่นดังๆตะกี้
สามพลังสาว
สามพลังสาวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า สามพลังสาวนี่มีผู้ใดเนี่ยครับแม่
พิมพ์ใจแจ่มนภาพวงผกา
โอ
เพชรพ้ลาญชัย
ครับแต่ว่าตอนนี้นี่
ท่องผกาเสียชีวิตไปแล้วเหลือสองคนก็คือไอ้พิมพ์ใจกับแจ่มนภา
เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ยังรับงานคือเก่านะครับ
รับงานคือเก่าแจ่มนภารับทั้งลำเพิ่นลำเดินลำเตยลำกรประยุกต์ลำกรสิ่ง
ครับ วัดลำก่อน
มาลำหน้าไฟ
และได้หมอแค้นทั้งอาจารย์ครูทิวแน่ไปกับพิสมานแน่
ครับ ครับ
หลายๆคน
มายาย
อ๋อนี่แม่
ถามแน่บาทนี่บ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัส่ดีค่ะ
หมอลำนั่น เก็บนาภาบ่สันบ่
ค่ะค่ะ
นี่แหละครับ
โอ้ยได้ยินแตาซื้อ
นี่ล่ะลูกชายจะไปเป่าแค้นให้
ได้ยินแตาซื้อจังกันยังผู้จบผู้งามอยู่ตะกี้เห็นอยู่สมือนี่ยายตาบ่ค่อยปานใด
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ ค่ะ
รับให้ยายฟังในอยเด้
จ้าจ้าแม่จ้า
อ จ้า ดีหลายมาเยี่ยมอยู่บ้าน
FC หลายครับหมอลำแจ่มนภาครับของคุณแม่แจ่มนภาเพิ่น FC หลายขนาดคันหมอลำเพิ่นสมัยได้สามพลังสาวราชินีหมอลำเพิ่นก็ว่าได้ครับพี่น้อง
ถามมวนว่าสั่น
คัน บัญชีว่าเอ้ายังลำบ่ก็ลองเข้าไปเบิ่งใน YouTube ผลงานเพิ่นได้อัดไว้หลายๆช่องนะครับแต่ว่าก่อนผมสิไปเป่ามาเป่าแคนให้แม่ แจ่มนภานี่คุณแม่ลำคู่กับพ่อคำเกิง
อาจารย์คำเกิงทองจันทร์
คำเกิงทองจันทร์
ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วก็มาล่ำกับพี่สมานหน่อยนกเขาขัน
ครับ ครับหรือว่าลำได้ทุก
ค่ะ
คนหมอลำฝ่ายซ้ายนะครับว่าแต่
แมน
ราคาก็
เป็นกันเอง
เป็นกันเองครับบ่ได้ยากครับพี่น้องผู้ใดเสียวบุญเอางานนะครับสามารถ
งานหน่อยงานใหญ่รับได้เบิด
งานหน่อยงานใหญ่ ครับ
ไก่ไก่
ว่าแต่บ่ให้ย่างไปครับ
ไปฮอดไปถึง <laughs>
ครับแต่ว่าก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้คุณแม่ เพิ่นลำสู่ฟังครับม่วนๆครับเพื่อฝากพี่ฝากน้องช่วงนี้ก็เข้าพรรษานะครับเนี่ย
ค่ะค่ะเอาลำก่อนกับพรรษาจักหน่อยก็ได้
ครับ เป็นลำก่อน
เป็นลำลอง
ลำรองครับ
ลำให้ฟังลำให้เฮียงลำ
โอ้ย ละน้อง ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ ละว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความสำรวมใจให้ได้ที บุญฮีดเก่าประเพณีละฮีด12คอง14ตั้งแต่เขา จะลงไว้ เมียลาต่อไปอย่าป่าไว้ ให้เราสูญเป็นละมังมูลเอ้ย เอ้ย น้อ แล้วก่อนอื่น ผู้ขาหมอลำแจ่มนภาเพชรพลาญชัย ขอขมาวันท่าน้อมประท่านสงฆ์ทุกองค์รูปผู้บำเพ็ญ สืบไปห้วยเข้าศาสดาทั้งศรัทธาพร้อมทุกหมู่เราสาธุชน ที่ได้มาในงาน แห่เทียนเข้าพรรษาห่วมกันในวันนี้ แนวบดีบกพร่องมีแนวเขินเกินขาดขาขออภิวาทน้อมขอท่านจงอภัยด้วยศรัทธาเพิ่นได้จัดงานใหญ่เวียนเทียนนอเมนอง ละถึงข้าวปีผ่านใหญ่หมุนกายฤดูเดือนประเพณีเวียนเทียน เวียนเทียน แห่ถวายพระสงฆ์เจ้า และเป็นประเพณีเข้าแต่ปูเปิงฮีดเก่า ก่อนสิเข้าพรรษาพุทธศาสนิกได้พากันหาเครื่องไต่ถวายให้แก่พระสงฆ์พ่อให้พระเพิ่นได้ไต่จุดเป็นเครื่องบูชานอเมนอ เพิ่นว่าอานิสงส์หลายสว่างกายภัยพุ่งเบิดปัญหาหยองอยู่ในจิตใจสีใสส่องคือแสงเทียนส่องไต่แย่งให้ส่องเห็น จังถือเป็นหีดเข้าคล้องเก่าปฏิบัติพระสิเนาอยู่ในวัดบ่เที่ยวไปใส่ใด เพิ่นละปวารณาให้ถือศีลจนสิ้นขาดครบไตรมาสแล้วจังให้สึกได้ดูพระสงฆ์มือนี้น้อ บ้านทงหมื่นทงแสนเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ละถือว่าเป็นพี่น้องปู่ย่าอาอาวมีทั้งสาวแสงซุ่ม หนุ่มขาน้องของเพื่อนพากันเตือนโฮมตุ่มซุ่มกระบวนทวนทีบ้านหนองยางหมู่สี จัดพิธีแห่ฟ้อนได้มาร่วมห่วมขบวนด้วยศรัทธาล้วนล้วนมีหลายส่ นและคอยหนุน ละว่าสาธุเด้อ ขอให้อานิสงส์บุญซอยหนุนในภายนี้ ให้สุขีสุขังล้วนจตุพรเด้อทั้งสี่ ให้สุขีทุกถ้วนหน้าเด้อลุงป้า ผู้สู่คนให้สุขล้น แน่นาทั่วกันสุขเนืองนั้น เอ้ย เอ้ย น้อ สวัสดีค่ะ เอาพอส่ำนี้นะคะ
โอ้ยเสียงม่วนๆ
ครับ
คือเก่าอยู่เนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
คันอยากติดต่องานติดต่อหม่องใดครับ ก็ให้คุณแม่แจ่มนภาเพิ่นสามารถบอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับแม่
ค่ะ ถ้าจะติดต่องาน บ่ว่าสิเป็นงานบุญกฐิน
ครับ
บุญบวช บุญอิหยังก็แล้วแต่นะคะ หมายเลขโทรนะคะ แจ่มนภา เพชรพลาญชัย 085 215 1696 บ้านหนองยาง ตำบลหนองมณฑาน
อีกรอบก็ได้ครับแม่
085 215 1696 ค่ะ
ครับ จดไว้เลยเด้อครับพี่น้อง หากมีงานหน่อยงานใหญ่ไปได้เบิดครับ ว่าแต่จ้างครับพี่น้อง
อันนี้เป็นงานลำแห่เทียนเข้าพรรษา
ครับ
นะคะ บ้านหนองยาง หนองมณฑาน
ครับ จ้ะ ครับ
นะคะ
ขอบคุณหลายๆ ครับแม่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์